ดีค่ะ ช่องนุชนุ่น Channel มาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเก็บเห็ดอีกครั้งนะคะ ไปดูกันเลยค่ะบรรยากาศที่เก็บเห็ดด้าจ้า
นี่มาเก็บเห็ดอ่ามาเบิ่ง
เห็นมาจ้า
งามงาม
ไปดูกันเลยค่ะ
โอ้นั่นดอกนึง ดอกก็มี
วิสองดอกเลยเลย
อันนี้สองดอก เห็ดอันนี้เขาอื่นเห็ดผึ่งสาด เห็ดผึ่งสาด
นะคะ
นี่ ดอกนี้ก็มี นี่นี่
เจออีกแล้ว อุ้ย
นี่นี่อีกหนึ่งดอกจ้า
อันนะคะอีกหนึ่งดอก
อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ่งสาด
ดอกงามแท้เนาะ
อืม
เจออีกแล้ว เจออีกแล้วค่ะ
อ่าเจออีกแล้ว
นี่นะคะก็เจออีกแล้ว
สองดอก อีก
เจออีกแล้ว
ดอกเออ
เจออีกแล้วค่ะ
ดอกกำลังอันนี้ กำลังสวยงามนี่ดอกหนึ่ง
เจออีกแล้วนะคะ ตาดีจังเลย
ดอกหนึ่ง
อีกแล้วนะคะ สามดอกเลย นี่ค่ะ
หามุมทาง อีกดอกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นสิแก่เลย
เจออีกแล้วนะคะดอกหนึ่ง
โอ้ยขาดขาด ถ่ายก็ถ่ายเป็นตัว เป็นตัวที่ว่าโอ้
แล้ว
จ้า ว่าหันที่ว่าบ่ติดเนาะ
หาต่อกันเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ เจออีกแล้วนะคะ สามดอกเลย
ตัดขาไว้ให้มันเกิดอีก ให้มันมีเชื้อ
ค่ะ เจออีกแล้วค่ะ สองดอกเลย นี่นะคะ แล้วก็ดอกนี้ เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวเด็ดออกให้ดีกว่า อุ๊ย ค่ะ
ดอกอีสานหนึ่ง
หนึ่ง เจออีกแล้วนะจ้า
เห็นบ่ ตัดขา
ค่ะ เจออีกแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สามเลยค่ะ นี่นะคะ
พวกน้อย
นี่เด้อจ้ากลับมาเห็นเห็ดบวกไก่น้อยแบบหลายเลยค่ะ
อืม นั่นพี่
พี่พุนพุนอีกเด้อค่ะ
ไป ถ่ายไปซูมไป
แบบหลายค่ะ ข้างหลังก็มีอีกค่ะ
โอ้ยพ่นดิโอ้ยสีห้องดอกไง
ใช่ค่ะ
ว้ายเป็นเห็นมัน
อุ้ยมันดอกง่ายแล้วเด้อค่ะ
นี่อันนี้นะ
ไปไปดูดอกง่ายกันเลยค่ะ
อุดอุดไว้เขาก่อน โอ้ยใบใหม่
ป้าดเห็ดปวกไก่น้อยหลายหลายเด้อค่ะ พี่น้อง
นี่ เก็บยังบ่ทันระเบิด
ตาอันซ่อนค่ะ
เก็บยังบ่ทันระเบิดหลายคัก
มาอยู่ฟังพี่อีกข้างบนอีกเด้อค่ะป้า
ข้างบนอีกเปิดเพิ่นเบิ่งแน่สี่เพิ่นเบิ่งแน่นี่
ด ข้างบนอีกค่ะ
นี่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 เอาใบอันนี้ออกค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะ
เออ นี่นี่แน่
นี่เด้อค่ะป้าดพี่อีกยังยังบ่เบิดอีกเด้อค่ะ
ตัวแค่น้อย
พี่ปลา
เฮ้ย
พี่น้อ
อันนี้คือกัน
เออเอากล่อง
โอ้ย
เบิ้งพี่ออกให้เลยจ้ะ
เฮ็ดปวกแกหน่อยเด้อค่ะเด้อมาโผล่เต็มโพนหนึ่ง มาโผล่เต็มโพนหนึ่ง
นี่พูด
นี่ทั้งผีอีก งามงามค่ะมีแตะดอกใหญ่ๆฝนบ่น่ะถือคุณน่ะเต็มโพนหนึ่ง
ตายเป็นหยังค่ะตอนซ่อนเป็นหยังฟังผีก็ฟัง
อืม เต็มโพนหนึ่ง
กับพ่อ
ฮะเดี๋ยวสิเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวเก็บแล้วจังเสเบิ่งจ้าเก็บก่อนเด้อค่ะ
ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ
ค่ะ
เห็ดอีกนะคะ เห็ดปวกไก่น้อย
เก็บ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 เอาเอา เอาเออเก็บมัน
ดูค่ะป้าดหลายเป็นหยังเลยค่ะ
นี่ครับอ้อมไปทางคุณคุณเนี้ยคุณ มันโพ่นค่ะ
ค่ะ ฝุ่นหลายเป็นหยังเลยค่ะ
คุณคุณ
ข้างในอีกเด้อค่ะพูดหลายเป็นหยังค่ะ ป้าดสวย
กำลังขึ้น โอ้
อันนั้นใหญ่แน่เด้อค่ะ กำลัง ตรงนี้ก็มีอีกด้วยค่ะ ก็จะเด็ดเอาเด็ดเอาเลย
คุณหวังมันลูกว่างโทรศัพท์บาทนี่
ป้า ค่ะ
เห็ดปวกแกหน่อยขึ้นเต็มเลย ไม่เก็บก็เสียดายกำลังขึ้นสวยๆดอกแข็งๆ
ใช่ค่ะ
อืม ดอกกำลังงาม เห็ดปวกกระไร กำลังขึ้น โผล่อยู่โพ่นเต็มหนึ่งอยู่ข้างบนพุ่นอีก ขึ้น นึงเนี่ยสิเก็บเห็ดปวกกันหน่อยกันเด้อค่ะ เอฟ ซี หลายค่ะ
ไปหน่อยแบบร้ายนะคะ
อืม
ป้าดร้ายค่ะ
เก็บบัวบาท เดี๋ยวเพิ่งเด้อเอาไม้เด้อหนึ่ง
สำหรับผลงานวันนี้เราเก็บได้เยอะมาก
อืม
เห็ดปวกไก่น้อยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อืมเดี๋ยวค่อยไปเด็ดขาให้เรียบร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ฝาก
กดแชร์กด
ดังๆ
ซับสไครบ์ ให้ช่องนุชนุ่น Channel ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ
ค่ะ